ครับ สวัสดีครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเทคนิคการใช้งาน dongle นะครับผมก็วันนี้ ก็จะเป็นแหวกแนวสักนิดนึงก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ JC นะครับ Pro 1000 S นะครับ Pro 1000 S นะครับผมสำหรับพี่ๆที่ซ่อม iPhone แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเกี่ยวกับ ช่อง YouTube ของร้านออมทรัพย์โมบายด้วยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับงานซ่อมมือถือต่างๆนะครับที่ลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับในส่วนตัว Pro 1000 S นะครับก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่ ช่างมือใหม่นะครับที่จะซ่อม iPhone เริ่มต้นนะครับเพราะว่า อย่างตัวผมเองนะครับผมก็ได้ซื้อหนึ่งนะครับในส่วนตัว P7 Pro มานะครับตัวนี้ก็จะทำงานในส่วนการเขียน NAND นะครับ iPhone 6s 6s Plus iPhone 7 iPhone 7 Plus นะครับที่เป็น NAND PCIe นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนตัว iPhone 8 นะครับจนถึง iPhone 11 Pro Max นะครับผมก็จะเป็นอีก1เวอร์ชันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการเขียน NAND เหมือนกันแต่ก็จะเป็น NAND คนละแบบคนละตัวกันนั่นเองนะครับคนละรุ่นกันนะ ผมให้ดูก่อน นะครับ ก็ข้อดีของตัวถ้าเป็น Pro แบบนี้นะครับเป็นตัวแยกแบบนี้นะครับก็คือข้อดีนะครับสังเกตที่ตัว ตรงตูดของมันเห็นไหมมันสามารถที่จะเสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็อ่านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ตัว P7 ก่อนนะตัวเนี้ยถ้าเราซื้อแบบนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อ Pro 1000 S มานะครับเราสามารถ ซื้อตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็เสียบสายนะครับ ใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมก็จะเปิดทางโปรแกรมให้ดูนะครับ JC ก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดที่ NAND นะครับผมกด Connect นะครับเข้ากับตัวแก๊งของเราได้เลย นะครับมันก็จะเจอนะครับตัว NAND ที่ผมเอาใส่ตัวนี้เห็นไหมผมใส่เป็นเม็ดนะครับตัวชิบ้า16 จิกนะครับเราก็สามารถคลิกที่ Info นะครับ จะทำการ format นะครับ นะก็ format ได้เลยนะครับหรือจะทำการเขียนนะครับก็เขียนได้เลย นะครับหรือจะเป็นการปลดล็อก Wi-Fi นะครับก็ปลดล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ก็ ทำได้หมดเลย นะครับโดยไม่ต้องใช้ Pro 1000 S นะครับผมตัวนี้ก็จบได้เลยในตัวของมันเองนะครับ ในส่วนของ รุ่นi8 ก็เหมือนกันนะครับก็จบที่ตัวมันได้เลยเราสามารถเสียบแล้วก็ใช้งาน บนตัวของมันเองได้เลยเหมือนกันนั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะ แล้วก็เรามาดูนะเป็นในส่วนตัว Pro 1000 S เนี่ย ถ้าสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นก็ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับแล้วเรา เพื่อที่เราจะได้อะแดปเตอร์นะครับหรือว่าอัปเกรดตัวเองเนี่ยไปในทิศทางอนาคตนะครับถ้าหากว่าเราซื้อ Pro 1000 S ปุ๊บนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเสียบคอมถ้าเราจะทำงานในรุ่นของ iPhone 6 จนถึง iPhone 7 Plus นะครับ เราสามารถเสียบแก๊งเข้าไปที่ตัวนี้นะ สังเกตแก๊งที่เราซื้อมานะครับ จะต้องมีเขาเรียกว่าแง่งตรงนี้นะ อย่างตัวนี้ไม่มีเห็นไหม นี่ครับไม่มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เฉพาะตัวที่มีนะครับจะรองรับกับ Pro 1000 S เสียบเข้าไปแบบนี้ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเราเสียบ ตัวแก๊งเข้าไปปุ๊บก็จะทำการอ่านเขียนเม็ดขึ้นมาเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็ นะเป็น iPhone 7 Plus นะครับ ขนาด 16 จิกเห็นไหมเหมือนกับทางโปรแกรมผม read ได้เลยเห็นไหม ก็สามารถ format นะครับผม format นะครับ เห็นไหม format ได้เลยนะครับ นี่นะ format เสร็จแล้วนะครับ read write เขียนนะครับ สมมติเราเลือกนะครับ iPhone 7 Plus นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ก่อนนะครับ <coughs> iPhone 7 Plus นะครับ เราก็สามารถไว้ได้เลยนะครับผม แบบนี้ครับผม ถ้าดู Extra Fail นะครับ ไม่เป็นไร เคลียร์ก่อน นะครับ หรือว่าจะ unlock Wi-Fi ก็ใช้เมนูนี้ unlock Wi-Fi ได้เห็นไหม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัว คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ JC Pro 1000 S เนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ได้เข้าใจก่อนว่าถ้าเราซื้อเป็นตัวนี้นะครับ ก็จบงานได้เหมือนกันเสียบตัวนี้ใช้งานกับโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หรือใครไปเป็นช่างเริ่มต้น ผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Pro 1000 S แล้วก็เราก็ค่อยซื้อในส่วนตัวจิกเสริมตัวนี้เสียบเข้าไปอย่างตัวนี้ผมถอดตัวนี้ออกนะ มันสามารถเสริมได้หลายตัวเช่นเช็คแบตเช็คสายนะครับ เช็คกล้องนะครับ เช็คแบตเตอรี่นะครับ เกี่ยวกับ NAND นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ ในส่วนของตัว Face ID นะครับ ในเรื่องของสแกนนิ้วอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เราก็ต้องไปซื้อแบบนี้มานั่นเองนะครับ นี่เลย <coughs> นี้ก็จะใช้ในส่วนของการ อ่านเขียน NAND iPhone 8 นะครับ iPhone 8 แล้วก็ 8 Plus นะ สมมุติว่าผมจะ เอาเม็ด NAND ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในรุ่นของ iPhone 8 ขึ้นไปนะครับจำเป็นจะต้องเสียบคอมพิวเตอร์กับโปรแกรม JC ที่ผมเปิด อยู่นี้ด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้คำสั่ง ลบหรือว่าเขียนผ่านตัว Pro 1000โดดๆอย่างเดียวไม่ได้นั่นเองนะครับอย่างตัวนี้ผมใส่ NAND เข้าไปครับ ปิดแบบนี้ นะครับ มันก็จะเริ่มทำการอ่านนะครับผมอ่านในส่วนของตัว NAND นะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็น 64 จิกเห็นไหม นะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างครับ ในส่วนของตัวนะครับจิกต่อก็จะเป็นในพวกอย่างเช่นว่าการทำสแกนใบหน้าของ iPhone X นะครับ XR XS นะครับ i11 i11 Pro พวกนี้เราก็ต้อง ไปซื้อนะครับชุดต่อชุดนี้มานะครับ เพื่อที่จะทำการ ซ่อมนะครับสแกนใบหน้านะครับ หรืออื่นๆนะครับ สามารถ ดูผลิตภัณฑ์ของเขาที่เว็บ JC ได้เลยนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกครับ แบตเตอรี่เห็นไหมครับ <coughs> Repair Module นะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของ Dot Projector นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น EPROM นี่ครับมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยครับ หมายที่อุปกรณ์ที่จะสามารถมาต่อกับ Pro 1000 S ได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมมีให้เลือกเยอะแยะเลย หรือนะครับบางสิ่งบางอย่างครับก็จะมาคู่กับนะ JC V1 ครับผมถ้าหากว่า อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อ Pro 1000 S นะครับผมก็จะทำการนะครับ ซื้อที่เป็นนะ JC แยกแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอา Pro 1000 S มาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับหรือใครจะซื้อเป็น Pro พันไอ JC V1 นะครับ แล้วก็ซื้อจิกนะครับที่ต่อแบบนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์สั่นสแกนใบหน้าอะไรพวกนี้ก็มี รองรับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ว่า ขีดความสามารถของ ตัว JC V1 ตัวนี้จะสามารถทำได้นะครับ กับอุปกรณ์ที่เราจะต้องซื้อเพิ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับ จิกที่เราจำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มจาก Pro 1000 S ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเสียบตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆที่ยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับ Pro 1000 S แล้วก็ตัวแก๊ง P7 Pro หรือว่า IP11 ตัวนี้ที่แยกขายออกมานะครับ ผมก็ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ช่อง YouTube ของร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ